โดยกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และอมรบรรจง
กลับมาสู่ช่วงของการมีส่วนร่วมกับระบบหลักประกันสุขภาพนะคะช่วงนี้คุณกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และดิฉันอมรบรรจงยังอยู่กับคุณผู้ฟังค่ะ ในช่วงนี้ก็จะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักกับประธานกลุ่มผู้พิการอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะคุณกนกวรรณ
ค่ะ
คุณโยทัย ภูกาสอนและก็ท่านเองเป็นผู้ป่วยอาสาสมัครมิตรภาพบำบัดดีเด่นประจำปี 2556 ด้วยตำแหน่งนี้ทำงานอะไรยังไงจะได้ไปคุยกันคุณโยทัยคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโยทัยแค่ชื่อตำแหน่งนี้ก็น่าสนใจแล้วนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
อาสาสมัครมิตรภาพดีเด่นมิตรภาพบำบัดดีเด่น ตำแหน่งนี้ได้มาได้ยังไงคะ
คือ เมื่อปี 2552 นะครับ
ค่ะ
ทีมสหวิชาชีพโรงพยาบาลยางตลาด
ค่ะ
ท่านได้เข้า ท่านได้ ออกหน่วยเยี่ยมผู้พิการ ในเขตพื้นที่ อำเภอยางตลาดนะครับ
ค่ะ
ท่านก็ได้ไป พบผมที่บ้านน้องเท่า
ค่ะ
แล้วก็ได้คุยเห็นกิจกรรมของผม
อืม
เพราะว่าผมทำกิจกรรมช่วยเหลือผู้พิการมาตั้งแต่ 2546
ค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่า เพราะว่าหน่วยงานท่านเป็นมิตรภาพบำบัดนะครับก็บอกว่าให้ ออกไป ดูแลผู้พิการที่มีปัญหาทางด้านจิตใจช่วยหน่อยได้ไหม
ค่ะ
อืมค่ะค่ะ
ครับผมก็เลยบอกว่ายินดีมาก
ค่ะ
ครับ ก็เลยได้ออกหน่วย เยี่ยมเยียนผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงและ คนพิการรายใหม่ที่จิตใจยังไม่สู้นะครับ
ค่ะโอ้โหก็ชื่อนี้บอกชัดเจนเลยค่ะค่ะเป็นมิตร
พอได้ไปป่วยผู้พิการไปช่วยเหลือผู้พิการรายใหม่ครั้งแรก
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าทำให้ ผู้พิการท่านนั้นลุกขึ้นมาต่อสู้ชีวิต
อ้าว
แล้วก็มีกำลังใจ
ค่ะ
สามารถที่จะพัฒนาตนเองให้อยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขนะครับ
ค่ะโอ้โห
อืม
คือ ฟื้นจาก ไม่ยอม
ท้อแท้หดหู่
ที่จะพูดคุย
ค่ะ
กับคุณหมออย่างเปิดใจ
ค่ะ
ถามคำตอบคำ
อืม
แล้วก็ลุกขึ้นมาจนปัจจุบันนี้ออกฝึกอาชีพ ที่ศูนย์ฟื้นฟูอาชีพคนพิการขอนแก่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะคุณโยไทยเป็น
ครับ รู้สึกว่า
ค่ะ ประธานโทษนะคะอยากจะให้คุณโยไทยเล่าถึงตัวเองนิดนึงเป็นผู้พิการด้านไหนอะไรยังไงบ้างนะคะถึงได้มาทำงานในส่วนนี้
ผู้พิการส่วนมากก็จะที่ท้อแท้ก็จะเป็นผู้พิการอัมพาตท่อนล่างนะครับ
ค่ะแล้วส่วนตัวคุณโยไทยเองเป็นผู้พิการด้วยหรือเปล่าคะ
เพราะว่าพวกนี้ เป็นครับเป็นผู้พิการอัมพาตท่อนล่างครับ
เป็นผู้พิการ
ต้องนั่งวีลแชร์ประจำในชีวิตประจำวันเลยครับ
อ๋ออัมพาตท่อนล่างตั้งแต่อวัยวะเท่าไหร่ตรงไหนลงไปคะ
ตั้งแต่บั้นเอวลงไปครับขาสองข้างไม่มีแรง
อ่า
ต้องนั่งรถวีลแชร์ตลอดเวลา
ค่ะ เป็นผู้พิการเหมือนกันแต่เป็นอาสาสมัครมิตรภาพบำบัดไปให้กำลังใจผู้พิการท่านอื่นๆให้ฮึกเหิมลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วก็เยียวยาชีวิตของตัวเองต่อไปจนได้
ครับ ครับ
ไปเราต้องสร้างกำลังใจของตัวเราเองก่อนแน่ๆแล้วถึงจะไปให้กำลังใจคนอื่นได้ตัวของคุณโยไทยเองมีกำลังใจของตัวเองจากอะไรคะ
ค่ะ
อ๋อผมได้กำลังใจจากคนรอบข้างเรานี่แหละครับ
ค่ะ
คือ เมื่อก่อนผมทำงาน เป็นช่างโยธาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
พอดีพอพิการแล้วก็ ไม่มีใครเข้ามาชักชวนช่วยเหลือให้งานทำอะไร เราก็รู้สึกว่าเราท้อแท้
ค่ะ
จนเวลา 5-6 ปี พอดีมีเพื่อนข้างบ้านเขา เป็นทหารเขาก็บอกว่า ยังเขียนแบบได้ไหมผมจะสร้างบ้าน
ค่ะ
ผมก็เลยบอกว่าได้เขาก็เลยให้หาอุปกรณ์มาให้เราเขียนแบบแล้วก็ยื่นกู้ธนาคารผ่าน แล้วก็ช่วงนั้นแหละครับพอบอกว่า ผมทำงานผ่าน แบงก์น่ะ
ค่ะ
เราก็มีความสุขบอกว่าฝีมือเรายังใช้ได้แล้วก็เพื่อนยัง
อืม
และสังคมยังให้ความสำคัญกับเรา
ให้โอกาสเรา
ครับผม
ค่ะ เราก็เลยอยากจะส่งต่อโอกาสนี้
ก็เลยทำให้เกิดแรงบันดาลใจว่า
ค่ะ
ถ้าสังคมให้โอกาสคนพิการ
ค่ะ
ทุกคนต้องมีกำลังใจเหมือนผม
อื
ครับ
มก็เลยไปส่งต่อกำลังใจให้คนอื่นๆทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครมิตรภาพบำบัดไปช่วยเหลือเกื้อกูลผู้พิการท่านอื่นๆด้วย
ครับผม ครับผม ครับ
นะคะ แล้ว ที่มาของการรับรางวัลอันนี้ใครเป็นคนพิจารณาคะ
อ๋อครับ คือเมื่อปี 2555 ผมคิดนวัตกรรมของผมมาตั้งแต่
ค่ะ
2550 นะครับคือนวัตกรรมเบาะรองนั่งป้องกันแผลกดทับ
ค่ะ
เบาะรองนั่งป้องกันแผลกดทับ
กันแผลกดทับครับผม
ทำจากอะไรยังไงอะคะ
ทำจากรุ่นเรานี่แหละครับแล้วผ้า ทำเป็นเบาะแล้วก็เจาะรูตรงที่กระดูกหย่อนเราที่จะโดนกดทับให้มันจะเป็นรูโป่ง ทางโรงพยาบาลก็เลยเอานวัตกรรมตัวนี้เข้าไป ประกวดที่วิทยาลัยพยาบาลมหาสารคาม
ค่ะ
เมื่อปี 2555
อืม
เป็นนวัตกรรม ได้รับรางวัลดีเยี่ยมนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับผู้พิการ หลังจากนั้นสปสช.เขต 7ท่านก็เห็นความ พยายามและความมุ่งมั่นของผมที่จะช่วยเหลือผู้พิการรายอื่นๆท่านจึงได้
ค่ะ
เสนอชื่อเพื่อเข้ารับรางวัลนะครับ
โอ้โหอันนี้คือนะไปทั้งให้กำลังใจไปสร้างนวัตกรรม
คิดค้นได้ด้วย
คิดค้น
กว่าจะได้เบาะรองนั่งที่คุณโยไทยพูดถึงนี่ลองผิดลองถูกมาก่อนหน้านี้ไหมคะ
ค่ะ
ก็ลองนะครับเพราะว่าเคยนั่งที่ไม่มีรู
ค่ะ
ไปตามท้องไร่ท้องนาแล้วผม ทั้งนั่งได้ทั้งรถโยกและรถวีลแชร์นะครับไปที่นา
ค่ะ
พอไปลง ตรงห้างนาเนี่ยมันจะตรงก้นเรามันจะออกร้อนนะครับมันจะเป็นว่ามันเรื่องความรู้สึกนะครับ
ค่ะ
ว่าโดนกดทับ
อืม
ก็สุดท้ายก็จะเป็นแผลกดทับเกิดขึ้น
ก็เลย ครับผมก็เลยนอนคิดว่าต้องเจาะรูตรงนี้มันถึงจะหาย
ค่ะ ค่ะ
พอเจาะรูขึ้นมานั่งแล้วรู้สึกว่าขาก็ไม่เกร็ง
ค่ะ
ส่วนอื่นก็ไม่เกร็งแล้วก็เวลานอนเวลานั่งมันก็ไม่มีผลสะท้อนหรือไม่มี เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์เหมือนกับที่มันเป็น เหมือนกับตอนที่ยังไม่เจาะนะครับ
ค่ะ
อืมนี่พิการแล้วแบบไม่เสียเปล่านะ
คือ เรียนรู้ด้วยตนเองด้วยแล้วก็เป็นคนช่างสังเกต
ค่ะ ใช่ นะคะแล้วก็คือเอาปัญหาของตัวเองเนี่ยพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเลย
ครับผม ก็ ผมก็ไม่เคยเป็นแผลกดทับสักทีครับ
นะคะคือพลิกวิกฤตเป็นโอกาสมาสร้างนวัตกรรมเพื่อช่วยเหลือผู้พิการท่านอื่นๆแก้ปัญหาเรื่องแผลกดทับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของผู้พิการที่ต้องนั่งรถวีลแชร์ตลอดเวลาใช่ไหมคะ
ครับหลังจากนั้นผมก็ได้ส่งนวัตกรรมตัวนี้ไปตามโรงพยาบาลต่างๆนะครับที่
ทีนี้ ค่ะ ค่ะ
มีผู้พิการอัมพาตท่อนล่างไปรักษานะครับอย่างโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอย่างนี้ท่านก็
ค่ะ
ตอบกลับมาว่าดีมากนะครับ
ค่ะ นี่คือที่มา
โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นโรงพยาบาลกาฬสินธุ์
ค่ะ ค่ะ
และโรงพยาบาลยางตลาดที่เราส่งไปให้เป็นต้นแบบสำหรับผู้พิการนะครับว่า ตัวอย่างอันนี้จะประหยัดนะครับแล้วก็หาได้ในใกล้ตัว ไม่เป็นภาระของครอบครัวครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้นทุนถูกนะครับ
นะคะก็ช่วยเหลือนะคะทั้งสองด้านไปทั้งให้กำลังใจทั้งแก้ปัญหาเรื่องของคุณภาพชีวิตนะคะมีนวัตกรรมเบาะรองนั่งป้องกันแผลกดทับแต่ว่าปัญหาของผู้พิการไม่ได้มีแค่นี้
ค่ะ
นะคะยังมีเรื่องของการเข้าถึงสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลด้วยคุณโยไทยเองมีบทบาทในการที่จะให้ข้อมูลหรือว่าชักจูงผู้พิการให้เข้าถึงสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลยังไงบ้างไหมคะ
ครับ เนื่องจากเราก็ไปอบรมมาเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
พระราชบัญญัติส่งเสริมสุขภาพคนพิการแห่งชาติปี 2550 เราก็พยายามอ่านให้เข้าใจ
ค่ะ
เวลาเข้าไป เยี่ยมเยียนน้องๆเราก็อธิบายเรื่องสิทธิ์ของเราให้เขาว่า
ค่ะ
ผู้พิการถ้ามีบัตรหนึ่งใบนี่เราจะได้สิทธิ์ได้รับสิทธิ์อะไรบ้าง
อืม
ก็ไล่เขาฟัง1 2 3ก็อันดับแรกก็สิทธิ์ทางการแพทย์ สิทธิการศึกษาสิทธิเข้าทำงาน
ค่ะ
นี่ครับ
นะคะก็สามารถ
สิทธิการขอกายอุปกรณ์อย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะและโอกาสเรื่องของอาชีพการงานล่ะคะเรามีโอกาสจากสังคมได้รับโอกาสทำอาชีพแล้วเราได้ส่งต่อโอกาสนี้ให้กับผู้พิการท่านอื่นเรื่องอาชีพยังไงบ้างไหมคะ
โอ้ครับผมเป็นประธานชมรมคนพิการอำเภอยางตลาดนะครับก็
ค่ะ
ได้จัดอบรมเกี่ยวกับการสานเปผ้าให้กับผู้พิการในพื้นที่นะครับ
สารอะไรนะคะ
เปลผ้า
สานเป
เปลผ้า
ยวนนะครับเปยวน
ค่ะเปลยวนค่ะ
อ๋อค่ะ
จัดอบรมเปยวน2 ปีมาก็ทำให้ผู้พิการที่ เป็นด้านจิตประสาทนะครับ
ค่ะ
ที่คนไม่ยอมรับว่าเขาทำอะไรไม่ได้
อืม
แต่พอเขาได้ทำอันนี้แล้วรู้สึกว่าเขามุ่งมั่นและทำงานได้ออกมาดีมากนะครับ
ค่ะโอ้โหเหมาะกับหน้าร้อนมากเลยนะคะถ้ามีเปลยวนสานผ้าเนาะ
ครับ ครับ ครับผม ครับ
นะคะก็อันนี้ถือว่าเป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้พิการได้ด้วย นะคะ
อย่างในพื้นที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยค่ะคุณโยไทยคะส่วนใหญ่จะพิการมาจากอะไรอะคะที่เราเข้าไปรวมกลุ่มกันแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ
อ๋อครับ ก็ทางด้านร่างกายนะครับ
ค่ะ
ขณะนี้ผมทำโครงการ อบวันนี้ก็อบรม แจกกระจกสลักลายให้กับผู้พิการในเขตอำเภอยางตลาดทั้ง 18 ตำบลนะครับ
ค่ะ
มีผู้พิการเข้ามาร่วม20
เพื่อที่
คนนะครับ
ค่ะอันนี้ก็คือสามารถที่จะทำเป็นอาชีพได้ในการที่จะสลักลายกระจกใช่ไหมคะ
แน่นอนครับแจกกระจกสลักลายออกมาสวยงามมากครับ
ค่ะเราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานใดๆในการที่จะดูแลคุณภาพชีวิตของผู้พิการในพื้นที่เราไหมคะ
ครับ หน่วยงานที่ให้การสนับสนุนก็ ยังโรงพยาบาลยางตลาดนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านก็ให้ ยานพาหนะในการที่จะจัดอบรม เรื่องความสะดวกที่จะไปเยี่ยมผู้พิการครับ ส่วนงบประมาณก็เป็นมูลนิธิพิทักษ์ดวงตาจังหวัดลำปาง
ค่ะ
ศูนย์และ ศูนย์ มูลนิธิ ตาบอดในพระบรมราชูปถัมภ์สาขาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ท่านมี
ค่ะ
CPR ในเขตอำเภอยางตลาด นะครับ ท่านก็ให้ความอนุเคราะห์ในเรื่องงบประมาณครับ
ค่ะเรียนถามเรื่องเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยไปโรงพยาบาลนะคะต้องจ่ายเงินเองหรือว่ามีสิทธิในการรักษาพยาบาลจากตรงไหนยังไงเป็นพิเศษไหมคะ
อ๋อมีครับคือเนื่องจากผู้พิการต้องมีสิทธิ์บัตรค74นะครับ บัตรค 74นี้รักษาฟรีทุกโรงพยาบาลนะครับ
เป็น อ๋อ คือ
ถ้าเราจะไปขอกายอุปกรณ์ในนอกพื้นที่เราก็ให้โรงพยาบาลในหน่วยบริการเราออกใบส่งตัว
ค่ะ
ค่ะ
ไปขอกายอุปกรณ์ต่างเขต เราก็จะได้รับการบริการฟรีนะครับ
อืม
อย่างผู้พิการอย่างพวกผมในอัมพาตท่อนล่างก็ต้องไปขอเบลสเพื่อจะล็อกขาเดินหัดเดินนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ขอใบส่งตัวไปได้แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ครับ
อ๋อได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์
อืม
นะคะ
ครับผม
ก็สิทธิประโยชน์หรือว่าหลักประกันด้านสุขภาพเหล่านี้สำหรับผู้พิการเนี่ยมีความสำคัญกับผู้พิการมากน้อยแค่ไหนคะ
โอ้แน่นอนครับ
ค่ะ
ถ้าไม่มีหลักประกันสุขภาพนี้ผู้พิการ แย่นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ผมต้องซื้อรถวีลแชร์ใช้ทุกปีนะครับ
ค่ะ ใช้ทุกปีทำไมต้องซื้อทุกปีคะ
รถวีลแชร์นี้มันเมื่อก่อนมัน เป็นรถ standard นะครับ
ค่ะ
หลังจากมีหลักประกันสุขภาพนี้ เราก็ไม่ต้องซื้อครับ
ค่ะ
มีบริการฟรีให้สำหรับผู้พิการ
อ๋อค่ะ
ครับแล้วก็พวก
มันจะต้องเปลี่ยนทุกปีไหมคะรถวีลแชร์เนี่ยค่ะ
ถ้าเป็นรถใช้ประจำวันนี้ก็เกือบจะทุกปีนะครับ
อ๋อเพราะว่าเขาก็ต้องมีเสื่อม
อ๋อ
ทำมีเสื่อมคือลูกปืนมีเข้าห้อง
อะไรอะ เสียหายไป
อืม
น้ำมันเกิดสนิมเกิดอะไรอย่างนี้นะครับ
อะค่ะ อ๋
อื
ก็เลยต้องแบบว่าเปลี่ยนอะไรที่มันชำรุดไปใช่ไหมคะ
เสียทุกปีครับ ครับผม
ก็ขออนุญาต
เออ
เมื่อก่อนนี้ลำบากมากครับ
ที่
ค่ะ
ค่ะขออนุญาตย้อนกลับมาตั้งแต่ตอนต้นๆที่คุณโยไทยเล่าให้เราฟังนิดนึงนะคะว่าเป็นนายช่างโยธา
ค่ะ
แต่ก็กลายมาเป็นผู้พิการท่อนล่างตั้งแต่ปี 2546 ต้นเหตุเกิดจากอะไร เกิดจากอุบัติเหตุหรืออะไรยังไงคะพอเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
อ๋อครับ ครับผม คือเกิดจากความประมาทของผมเพราะเนื่องจากผมเมื่อก่อนผมแข็งแรงนะครับเป็นนักกีฬาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืมค่ะ
คิดว่า เราอดหลับอดนอนแค่นี้เราจะขับรถได้นะครับ
ค่ะ
พอดีผมขับรถไปมันเกิดหลับในนะครับ
ค่ะ
เบลก็ไม่ใส่
อืม
รถก็เลยคว่ำนะครับเพราะหลับในแล้วก็นี่ก็เพราะว่าความประมาทของตัวเองนะครับ
อ๋อ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ทำให้สูญเสียอวัยวะช่วงล่างไป
ครับ อุบัติเหตุ ครับผม
นะคะ ดังนั้นตอนนี้นะคะยังอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์อยากจะให้ทางคุณโยไทยฝากข้อคิดเลยสำหรับการขับรถในช่วงเทศกาลสำคัญสำคัญแบบนี้ค่ะมีอะไรที่อยากจะฝากเป็นข้อเตือนใจสำหรับผู้ขับขี่ยวดยานพาหนะด้วยไหมคะ
ครับผม
เชิญค่ะ
ครับผมอยากฝาก ข้อคิดให้กับเพื่อนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ
ค่ะ
อย่าคิดว่าเราไปได้
อืม
อย่าคิดว่าเราแข็งแรง
ค่ะ
เราต้อง อย่าประมาทไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราเหนื่อยเราต้องพัก ถ้าเราไม่มั่นใจเราต้อง อย่าฝืนนะครับ
ค่ะ
ถ้าฝืนมาแล้วเสียโอกาสเหมือนกับผมนะครับที่
อื ม
แทนที่จะได้เลี้ยงดูปูเสือมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น
ค่ะ
ก็ต้องพิการ
ค่ะ
แล้วก็ต้อง
มันทำให้เสี
เสียแบบ
ยทรัพยากรของชาตินะครับ
และเสียโอกาสชีวิตเราไปด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เสียโอกาสชีวิตของเราอย่างมากมายมหาศาลนะครับ
ค่ะแล้วบางทีเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดแค่ช่วงวินาทีเท่านั้นเอง
เสี้ยววินาทีเนาะ
ใช่ไหมคะ
ก็อยากจะให้ทุกท่าน
ค่ะ
ดูแลสุขภาพร่างกายแล้วก็ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้ด้วยถามคุณโยไทยว่าเป็นผู้พิการท่อนล่างและเป็นอุปสรรคต่อการทำงานมิตรภาพบำบัดหรือการช่วยเหลือผู้ป่วยคนอื่นหรือว่าการทำงานของเราไหมคะในปัจจุบันนี้ค่ะ
อ๋อไม่มีครับเพราะว่า ถ้าจิตใจเราอยากช่วยกันแล้ว
ค่ะ
ไม่มีปัญหาครับในการที่จะเดินทางไปไหนเพราะว่าทุกวันนี้รถมันก็สะดวกขึ้น แต่มันติดกั้นตรงที่หัวใจว่าเราอยากจะไปหรือไม่แค่นั้นเองครับ
โอ้โห
อื อยู่ตรงนี้นี่เอง
นี่ไงดิฉันกำลังจะบอกว่าดิฉันนั้น
ครับผม
อืม
นับถือน้ำใจแล้วนับถือหัวใจคุณโยไทยนะ
ค่ะ
คือบางทีขนาดเรามือเท้าปกติเนี่ยเรายังรู้สึกแบบ
เหนื่อยนะไม่อยากไป
หรือการจะไปช่วยคนอื่นเนี่ยมันก็ต้องใช้แบบจิตใจของการเป็นผู้ให้สูงมากอะ
อืม ทุ่มเทด้วย
ทุ่มเทกับการทำงานอาสาสมัครแต่ว่าสำหรับคุณโยไทยร่างกายก็ไม่เป็นอุปสรรค
ค่ะ
แถมจิตใจนี่ยังแบบเต็มเปี่ยมสำหรับการเป็นผู้ให้คนอื่นด้วยคุณโยไทยดิฉันอยากรู้จังเลยว่าคุณโยไทยเองสร้างกำลังใจให้กับตัวเองได้ยังไงมีข้อคิดอะไรไหมคะสำหรับกำลังใจของตัวเอง
อ๋อกำลังใจก็ได้มาจากคนรอบข้างนี่แหละครับ
ค่ะ
แล้วก็ เรา คิดว่า คุณค่าของชีวิต
ค่ะ
มันอยู่ที่การเสียสละ นะครับ
ค่ะ
แต่เราถ้าได้ให้เขาไว้ก่อนเราจะมีความสุข
อืม
เราอย่าคิดว่าเราพิการคนเดียว
ค่ะ
ในโลกนี้ยังมีอีกมากมายที่มีคนพิการ
ค่ะ
เรา ช่วยเหลือคนหนึ่งได้ เราก็มีความสุข ผู้ที่ได้รับเขาเป็นมีพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าลูกเขาพิการถ้าได้รับการปลดล็อกตัวนี้
ค่ะ
คนที่ได้รับประโยชน์ก็มีหลายคนแล้วก็มีความสุขด้วยเราก็มีความสุขที่ได้ให้นะครับ
ค่ะ
อ๋อเวลาเราเห็นคนอื่นเขามีความสุขเราเองก็เหมือนเติมกำลังใจให้ตัวเองไปด้วย
นี่คือ
ใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็ได้รับกำลังใจได้รับความสุขกลับคืนมามีเวลาที่ท้อแท้บ้างไหมคะ หรือเบื่อหน่ายการเป็นอาสาสมัครบ้างไหมคะ
ครับ โอ้ไม่อาสาสมัครนี่ไม่มีเวลาท้อแท้ครับยิ่งอยากจะช่วยคนเพราะว่า
โอ้โห
รู้ว่าเขาเป็นรายใหม่ๆนี่เขาถ้าไม่มีใครไปเปิดใจไปชี้แนะแนวทาง ยิ่งยิ่งน่าสงสารครับคือผมถึงอยากจะ
ค่ะ
ช่วยเหลือผู้พิการตลอดเวลานะครับบอกกับทีม
ค่ะ
มิตรภาพบำบัดได้เลยว่า ไม่ต้องห่วงเรื่องท้อแท้ผมบอกแล้ว
ค่ะ
ยินดีที่จะช่วยเหลือผู้พิการทุกเมื่อเลยครับ
อย่างการคุยให้ผู้พิการรายใหม่เปิดใจนี่คุณโยไทยใช้เทคนิคอะไรคะหรือว่าเราเป็นผู้พิการด้วยกันก็เลยทำให้เปิดใจ
อืม เข้าใจง่ายขึ้นหรือเปล่า
กันด้วยกันง่ายขึ้นนะคะ
ส่วนมากก็คุยจากความเป็นจริงนะครับเพราะว่าสมมติว่าผู้พิการที่เป็นหนักๆส่วนมากก็จะคืออัมพาตท่อนล่าง
ค่ะ
ค่ะ
ยังยอมรับตัวเองไม่ได้
อืม
เราก็คุยบอกว่า ถ้าคนพิการเป็นเหมือนกันนี่เจอกันนี่เหมือนเจอกันมา10 ปีนะครับ
<laughs> คือมันคลิกไปหมดเลยใช่ไหม
แต่มันคลิกแต่พอเห็นกันแล้วมันคลิกหมดเลยก็
เออ มันคลิกกันได้เลย
เปิดใจคุยกันรู้สึกว่า
ค่ะ
แลกเปลี่ยนความรู้แลกเปลี่ยนประสบการณ์แลกเปลี่ยนอะไรกันได้หมดแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง
อ่า
พอดีเราเป็นผู้รู้เรื่องมากกว่าแล้วก็ชี้แนะเข้าไปอีกว่า
ค่ะ
เราจะต้องต่อไปอย่างนู้นอย่างนี้เราจะต้องมาอยู่ที่นี่นะ
ค่ะ
เขา พอเขาได้รับคำพูดจากเราได้รับการชี้แนะจากเราเขาก็ให้ผมเหมือนกันนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนใจจากเศร้ามาเป็นสู้นะครับ
อืม
ค่ะโอ้โหจากเศร้าเป็นสู้
โหจากเศร้ามาเป็นสู้โอ้โห
ครับผม
คมเหลือเกิน เออดีจังเลยนะคะ วันนี้รู้สึกว่าคุยกับคุณโยไทยแล้วมีความสุขนะคุณอมร
ค่ะได้กำลังใจด้วย
ค่ะ
แล้วก็เป็นอีกแรงหนุนหนึ่งที่ให้เรา มีกำลังใจในการที่จะทำงานเพื่อผู้อื่น
ค่ะ
ในขณะที่คุณโยไทยภูกาสอนเองถึงแม้ว่าจะเป็นผู้พิการนั่งรถวีลแชร์ไปตลอดชีวิตแต่ก็ยัง ทุ่มเทแล้วก็ทำงานไม่เคยท้อแท้ท้อถอยกับการทำในส่วนนี้เลย
ค่ะ
พูดถึงอาสาสมัครมิตรภาพบำบัดเนี่ยค่ะคุณกนกวรรณเขาตั้งรางวัลนี้ขึ้นมาเพื่อระลึกถึงนายแพทย์สงวนนิตยารำพงศ์
ค่ะ
ซึ่งท่านเองเป็นผู้ก่อตั้งโครงการ30 บาทสปสช.เนี่ยค่ะแล้วก็ท่านเองป่วยเป็นมะเร็ง
ค่ะ
คุณโยไทยใช่ไหมคะว่าคุณหมอสงวนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นผู้บริหารนะได้กำลังใจจากคนขายเหมือนกับกล้วยทอดหรือลูกชิ้นทอดที่หน้าโรงพยาบาล
ค่ะ
เป็นผู้ป่วยมะเร็งด้วยกัน คุยกันแล้วก็
รู้เรื่อง
รู้เรื่องเหมือนที่คุณโยไทยพูดสักครู่เลยค่ะว่าคุยกันแป๊บเดียวมารู้จักกันมา10
นะคะ
ปี
คือถ้าอย่างเราร่างกายปกติแล้วเราไปให้กำลังใจคนพิการอ่ะสู้สิต้องลุกขึ้นมาสิคือเขาก็อาจจะรู้สึกว่าเธอไม่ได้เป็นอย่างฉันนี่ใช่ไหมคะคุณโยไทย
อืม อืม
ครับผม
อาจจะแบบรู้สึกว่าก็เธอไม่ได้เป็นอย่างฉันนะเธอจะมาเข้าใจอะไรล่ะแต่ถ้าเป็นผู้พิการคุยกันเนี่ยคือมันเป็นภาษาเดียวกันเลย
เข้าอกเข้าใจกันอืม
เข้าอกเข้าใจกัน นะคะคุณโยไทยอยากฝากข้อคิดอะไรทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ไหมคะ
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
ขอขอบคุณ โครงการสปสช.นะครับที่ให้โอกาสสร้างพลังใจสำหรับผู้พิการในประเทศเราให้ ทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมและสังคมและช่วยเหลือผู้พิการที่ยังด้อยโอกาสอยู่นะครับ
ค่ะ
ให้กลับมาสู้ชีวิตเพราะว่า ชีวิตเราไม่สิ้นเราต้องดิ้นกันไปนะครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะคุณโยไทย
ขอบพระคุณค่ะ ให้กำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณโยไทยภูกาสอนประธานกลุ่มผู้พิการอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้ป่วยอาสาสมัครมิตรภาพบำบัดดีเด่นประจำปี 2556 ค่ะแล้วก็ถ้าท่านผู้ฟังมีโอกาสเดินทางไปที่อำเภอยางตลาดหรือว่าแวะไปที่โรงพยาบาลยางตลาดนะคะก็ถามหาได้เขาบอกว่าคุณโยไทยภูกาสอนนี่มีชื่อเสียงมากค่ะคุณกนกวรรณ
ค่ะ โอ้อย่าลืมไปอุดหนุนเสื่อทอเสื่อถักด้วยนะ
ค่ะแล้วก็เปลยวน
ค่ะ อ๋อเปลยวนขอไปค่ะ
เปลผ้า เปลผ้า
ค่ะ
แล้วก็นวัตกรรมที่คุณโยไทยคิดค้นขึ้นมาก็ช่วยให้ผู้ป่วยที่ต้องนั่งรถวีลแชร์เนี่ย
ค่ะ
ไม่มีแผลกดทับ
ไม่มีแผลกดทับ
แค่เราแบบปกติเนี่ยนั่งอยู่ท่าเดิ
ค่ะ
มนานๆก็ยังขอโทษค่ะคุณผู้ฟังออกร้อนก้นน่ะ
คือเวลาเราเมื่อยเราก็ยังขยับได้ไง
ขยับได้ค่ะ
แต่ว่าผู้พิการเนี่ยคือท่าน
เดินไปนู่นนี่นั่นก็ยังได้อยู่
เวลาท่านเป็นแผลท่านไม่รู้ตัวไงเพราะว่าไม่ได้ประสาทรับรู้อวัยวะช่วงล่างมันไม่มีแล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะไม่รู้ว่าท่านเป็นแผลกดทับก็จะนั่งไปจนกระทั่งบาดเจ็บ
ค่ะฝากท่านผู้ฟังนะคะเปลี่ยนความเศร้ามาสู้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ชีวิตยังไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไปถ้าอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมูลนิธิมิตรภาพบำบัดหรือสปสช.คุณผู้ฟังก็สอบถามได้ที่สายด่วน 1330ในช่วงเวลาต่างๆก็โทรได้ตลอด
ค่ะ
24 ชั่วโมงเวลาหมดแล้วค่ะในช่วงของการมีส่วนร่วมกับหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.คุณกนกวรรณ กนกวนาวงศ์และดิฉันอมรบรรจงลาคุณผู้ฟังเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ